ยังสว่างอยู่นะพี่ๆ เดี๋ยวเราจะเดินไปนะ อุ้ย เฮ้ย ไม่รู้ในกล้องพี่ๆได้ยินหรือเปล่า ก็กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ พบกับน้องจอย อ่าอีกแล้วนะคะพี่ๆนะ วันนี้เนี่ยน้องจอยเนี่ยก็เดินทางมา ท้าพิสูจน์นะคะดวงวิญญาณตรงสถานที่เอ่อสปริงเวย์นะคะพี่ๆนะ รอบที่แล้วที่น้องจอยมาเนี่ยก็คือมี มีก็คือดวงวิญญาณชุดขาวนะพี่ๆนะ เหมือนหลอกน้องจอยแบบ จังๆเลยนะพี่ๆนะ รอบนี้น้องจอยมาเนี่ยก็คือเป็นช่วง หกโมงเย็นนะคะพี่ๆนะ น้องจอยจะกลับมาพิสูจน์ดวงวิญญาณดวงนั้นอีกครั้งหนึ่งนะ รอบที่แล้วเนี่ยน้องจอยก็ก็คือ ยังกลัวอยู่นะ รอบนี้ก็เลยมาพิสูจน์อีกรอบหนึ่งนะ รอบนี้น้องจอยไปเนี่ยก็คือไปคนเดียวเหมือนเดิมนะพี่ๆนะ แต่สถานที่ตรงนั้นเนี่ยก็คือ ตามที่เขาเล่ามานะพี่ไม่ไม่ได้มีแค่ดวงวิญญาณเดียวนะ มีทั้งการ มีมีหลายดวงนะพี่ๆน้องจอยจะกลับมาพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งว่าครั้งนี้น้องจอยจะเจอกับดวงวิญญาณดวงไหนนะ เพื่อว่าน้องจอยเนี่ยก็คือจะสื่อกับเขาได้บ้างนะพี่ๆนะ ไปค่ะพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวน้องน้องจอยจะ เดี๋ยวน้องจอยจะไปเอ่อพาพี่ๆไปณสถานที่สปริงเวย์ รอบที่แล้วที่น้องจอยมานะ ครั้งเนี้ยน้องจอยจะเจอกับอะไรเนี่ยฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้น้องจอยด้วยนะ ทุกครั้งที่พี่ๆเข้ามาชมคลิปน้องจอยเนี่ยน้องจอยรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องจอยด้วยนะคะ ไปค่ะพี่ๆ ตอนนี้เหมือน เรามาถึงสถานที่ สปริงเวย์ตรงนี้แล้วนะคะพี่ๆนะ พี่ๆสังเกตดูนะ ตอนนี้ก็คือยังสว่างอยู่นะพี่ๆ เดี๋ยวเราจะเดินไปนะ อุ้ย เสียงอะไร ตัวอะไรไม่รู้นะพี่ๆลองมาเอง ได้ยินเสียงคนด้วยนะ มันร้องอ่ะ เฮ้ย เสียงมันจะอยู่ข้างบนนะพี่พี่ มันไม่ได้ยินแล้วนะ เฮ้ย เมื่อกี้มันได้ยินเสียงนะพี่พี่ เสียงเหมือนคนสะอื้นสะอื้น เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงแบบ คนปาอะไรก็ไม่รู้นะเสียงดังตุ้มเลยนะ ตอนนี้ก็ยังสว่างอยู่นะพี่ๆเป็นช่วงหกโมงเย็นนะ กำลังจะเช้าเอ้ยไม่ใช่กำลัง เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ยพี่ๆเสียงอะไร ไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินหรือเปล่า เฮ้ย เสียงเหมือนคนกรี๊ดด้วยนะพี่ๆ เฮ้ย เสียงมันมีคนปาอะไรนะพี่ๆนะ แต่เราก็ไม่เจออะไรนะ เสียงตุ๊กแกร้องดักด้วย เสียงมันมีการพูดคุยกันนะพี่ๆ พูดคุยกันแบบไกลมากๆนะ เสียงเหมือนผู้หญิง เอาแบบนี้ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่าง เฮ้ย เสียงอะไรก็ไม่รู้นะพี่ๆนะ เราจะไปนะที่ รอบที่แล้วเนี่ยที่เรามาเนี่ยก็คือ ได้ยินเสียงคนฟันไม้นะ แล้วก็ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อน้องจอยด้วยนะณสถานที่ที่มีการเฮ้ย เฮ้ย เสียงน่าจะอยู่ ข้างในนู้นนะพี่ๆ ข้างในสปริงเวย์นะ ไม่รู้ในกล้องพี่ๆได้ยินหรือเปล่า เอาแบบนี้เราจะกลับไปณสถานที่ตรงนั้นนะ เราจะไปดูว่ามันคืออะไรกันแน่ เราก็ไม่เจออะไรนะพี่พี่ แต่ได้ได้ยินเสียงคือชัดมากๆเลยนะ เสียงมันมีการเฟี้ยงหรือ การทุบตีอะไรก็ไม่รู้นะพี่พี่ เฮ้ยพี่พี่ตุ๊กแก ตุ๊กแกนะ ใครอะ เฮ้ยพี่พี่ เนี่ยเสียง แล้วก็ไม่ เหมือนเสียงแบบไกลมากๆเลยนะพี่พี่ เสียงมันมีการเดินนะ มันเดินข้างหลังน้องจอยนะ แล้วก็ได้ยินเสียงพูดคุยกันไกลมากนะแต่ไม่เจอตัวนะพี่พี่ เนี่ย เสียงแบบ สะท้อนเฮ้ย เนี่ย เฮ้ยพี่พี่ เนี่ย เสียงเสียงแบบ เสียงน่ากลัวมากพี่พี่แต่น้องจอยไม่เจอใครนะ เสียงแบบไกลมากๆนะ เนี่ยเสียงพูดคุยกันไกลมากๆเลย ใครอะ เราก็ไม่เจออะไรนะ เนี่ย เนี่ย เฮ้ยเสียง เสียงเหมือนหมาด้วยนะพี่พี่ เฮ้ย เนี่ย มันมีการพูดคุยกันนะพี่ๆนะ แต่ตอนนี้น้องจอย ยังไม่ ตอนนี้ก็คือเริ่มจะมืดแล้วนะพี่ๆอากาศก็คือเริ่มจะมืดแล้วนะ ได้ยินเสียงเหมือนการพูดคุยกันนะเหมือน เสียงผู้หญิงเสียงผู้ชายเต็มไปหมดเลยนะพี่ๆ ใครอะ เมื่อกี้มันได้ยินเสียงข้างบนนะพี่ๆนะแต่เราก็ไม่เจออะไรนะ เนี่ย ได้ยินเสียงเสียงได้ยินเสียงไก่ป่าแล้วก็ได้ยินเสียงแบบ การพูดคุยกันนะพี่ๆ แต่ตอนนี้น้องจอยอยู่คนเดียวนะ อากาศก็เริ่มจะ ก็คือ มันเริ่มจะมืดแล้วนะพี่ๆนะ บรรยากาศตอนช่วงเย็นนะพี่ๆเนี่ย ได้ยินเสียงมันการพูดคุยกันนะ แต่เราไม่ไม่เห็นดวงวิญญาณนะพี่ๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปพิสูจน์ข้างในอีกรอบหนึ่ง เสียงอะไรก็ไม่รู้นะ เสียงเริ่มหายไปแล้วนะพี่พี่ เมื่อกี้เรายังได้ยินเสียงการพูดคุยกันแบบเสียงคนคุยกันเยอะมากเลยนะ แต่เราไม่เจอใครนะ เอาแบบนี้ น้องจอยจะไปสถานที่ที่มีการจมน้ำเสียชีวิตนะครั้งที่แล้วเนี่ยที่เรามาเนี่ยได้ยินเสียงคนฟันไม้นะ คนฟันไม้แล้วก็ได้แบบ มีคนเรียกชื่อน้อง น้องจอยด้วยนะพี่ ตอนนี้อากาศเริ่มมืดแล้วนะ ยิ่งมืดก็ยิ่งแบบ วันเนี้ยน้องจอยคิดว่าจะเข้ามาพิสูจน์เนี่ย ก็คือไม่ดึกมากนะพี่ๆยังไม่ก็คือไม่ได้เตรียมไฟฉายมานะน้องจอยก็จะมาพิสูจน์เนี่ยคิดว่ามันจะไม่เย็นขนาดนี้นะพี่ๆนะ ก็เลยไม่ได้เตรียมไฟฉายมานะพี่ๆ ได้ยินเสียงเหมือนแบบ คนเฟี้ยงหินนะ แต่เราก็ไม่เจอนะพี่ๆนะ เฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนการวิ่งนะพี่ๆ เหมือนเหมือนมีการวิ่งนะไม่รู้ว่าได้ยินในกล้องได้ยินหรือเปล่านะพี่ๆนะ เนี่ย เสียงตุ๊กแกเสียงอะไรก็ไม่รู้เข้ามาในกล้องนะ มันมีการเดินอยู่ข้างบนนะ เฮ้ย เมื่อกี้มันได้ยินเสียงการเดินนะ เฮ้ยเอาแบบนี้นะพี่ๆมันเริ่มจะเย็นแล้วนะพี่ๆนะนะเดี๋ยวมันจะอันตรายกับน้องจอยนะเพราะน้องจอยไม่ได้เตรียมไฟฉายนะมานะพี่ๆ เฮ้ย เฮ้ย มันมีการเฟี้ยงหินนะพี่ๆ เอาแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับก่อนนะพี่ๆเพราะน้องจอยไม่ได้เตรียมไฟฉายมานะ เพราะมันมืดแล้ว ตอนแรกคิดว่าจะมาพิสูจน์ดวงวิญญาณเนี่ย ก็คือ ตอนมาเนี่ยยังไม่มืดนะพี่ๆเลยไม่ได้เตรียมไฟฉายมานะพี่ๆนะ ตอนนี้มันได้มันได้ยินเสียงอะไรมารบกวนเต็มไปหมดเลยนะพี่ๆนะ ได้ยินเสียงการเดินด้วยนะ ตรงรอบๆป่านะพี่ๆ เฮ้ย มันมีเสียงเดินตามนะ เฮ้ย เอาไปเราจะกลับก่อน มันจะมืดแล้วน้องจอยไม่ได้เตรียมไฟฉายมานะ เราก็ไม่เจออะไรนะ เหมือนเราได้ยินเสียงการพูดคุยกันนะ มันมีการพูดคุยกันนะพี่ๆแต่เราก็ไม่เจออะไรนะ น้องจอยก็ไม่ได้เตรียมไฟฉายมาด้วยนะ เห็นแต่แกนะ เนี่ยเริ่มมืดแล้วนะ ได้ยินเสียงนะ เสียงคือชัดมากเลยนะพี่พี่ เอาแบบนี้ เดี๋ยวน้องจอยจะเดินทางกลับก่อนนะพี่พี่นะ เพราะว่าน้องจอยไม่ได้เอาโทรเอา ไฟฉายมานะ เนี่ยมันได้ยินเสียงนะ แต่เราก็หาเราก็ไม่เจออะไรนะ เนี่ยได้ยินเสียงพูดคุยนะเป็น เหมือนจะเป็นเสียง เสียงผู้หญิงนะพี่ๆนะ เอาแบบนี้นะพี่ๆเดี๋ยวน้องจอยจะเดินทางกลับก่อนนะพี่ๆนะเพราะเราพยายามหาดวงวิญญาณแล้วเนี่ยเราไม่เจอดวงวิญญาณเลยนะ ก็คือได้ยินเสียงแต่ปาหิน ทำเสียงดังเสียงอะไรก็ไม่รู้นะ เยอะแยะเต็มไปหมดนะพี่ๆได้ยินเสียงการเดินด้วย แล้วก็การพูดคุยกันนะ แต่น้องจอยพยายามหาเป็นตัวเป็นตนแล้วเราหาไม่เจอนะ ตอนนี้ก็ ท้องฟ้าเริ่มมิดเริ่มปิดแล้วนะพี่ๆนะ เดี๋ยวน้องจอยเนี่ยจะเดินทางกลับก่อนนะพี่ๆนะ ได้ยินเสียงเหมือนแบบ เนี่ย เสียงอะไรก็ไม่รู้นะพี่ๆเอาแบบนี้ เดี๋ยวมันจะมืดแล้วนะ น้องจอยไม่ได้เอาไฟฉายมานะพี่ๆเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับก่อนนะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะพี่ๆนะบรรยากาศเนี่ย ก็คือตรงหลังเขื่อนนะพี่ๆนะ ก็คือวันนี้น้องจอยไม่ได้เตรียมไฟฉายมานะพี่ๆนะ แต่เรามาพิสูจน์ดวงวิญญาณเนี่ยวันนี้เนี่ยก็คือ เราไม่เจออะไรนะพี่ๆนะเราได้ยินแต่เสียงนะ มีเสียงปาหินมั่ง เสียงคนเดินนะ เสียงแบบผู้หญิงนะเนี่ยระหว่างที่น้องจอยกำลังพูดคุยเนี่ยเหมือนได้ยินเสียงการพูดคุยกันนะพี่ๆนะ แต่เราก็หาหาไม่เจอนะ เอาแบบนี้นะพี่ๆนะเดี๋ยวน้องจอยเนี่ยจะเดินทางกลับก่อนนะพี่ๆนะ ฝากพี่ๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องจอยด้วยนะคะ น้องจอยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะพี่ๆนะ เดี๋ยววันนี้น้องจอยก็นั่น ได้ยินเสียงมันการพูดคุยกันนะ รอบๆเนี่ยพี่ๆแต่เราไม่ได้เราไม่เจอดวงวิญญาณนะ เอาแบบนี้วันนี้เราก็ไม่ได้เตรียมไฟฉายมานะเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับก่อนนะพี่ๆนะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปคลิปหน้านะคะพี่ๆสวัสดีค่ะ